อันน่ะว่าเรื่องลึกลับสิเนาะอ้ายเนาะถามแม่นอ้ายนี่อ้ายเชื่อบ่เขาถามเนาะ
สำหรับอ้ายเฮ็ดเวียกมานี่10ปลายกว่าปีแล้ว
เออเจ้า
อ้ายก็บ่เคยเจอกับตัวเองดอก
เจ้าแล้วมาเห็นเดี๋ยวนี้ก็
แล้วมาเห็นจากกล้องวงจร
เจ้า
ที่พนักงานเพิ่นถือกันนะ
อืม
ก็เลยอยากให้พวกน้องมาเบิ่ง
อ่า
เจ้าแต่วิดีโอตัวไหนไอ
วิดีโออันเดียวเดี๋ยวเบิ่งเลยเด้อ
ตัวไหน
โอเคเดี๋ยว
อ้ายเพราะอ้ายเก็บวิดีโอให้แล้ว
ได้สิเบิ่งนำกันเลยเนาะ
แต่ตัวนี้แม่น
เห็นบ่พนักงานอ้ายมันนั่งหลับอยู่นี่แล้วก็อันเดี๋ยวสิมีหม้องนี้มันตกลงเนี่ย
จาก <laughs>
โอ้เดี๋ยว
เจ้า ในห้องการ
มีนั่งหลับนำเนาะเปเนาะ
โดย โอเบียกันอยู่เด้อโอ้ตายไอ้มันคือเตื้อย
เออ อันใด จักสิมาตาดีแท้
เตื้อย เอ้า
เฮ้ยเอา
ให้ได้ไอ้ เห็นว่าเขาบอกมันเตื้อยแล้ว
เอา อ่า
อ๋อตายปุ๊บ
อันนี้มันมีเครื่องตกเนาะตอนนี้เขาบอกมันเครื่องตกงานเขาบอกว่าอะไรดีตอนนี้ใครบ่เจอบ่ฮู้เนาะกับตัวเองนี่
แล้วหนังคนเดียวคือบรรยากาศหดหู่โอ้ตายไอ้
เออเอาเอา
โอ้ย
อ่าเว้าหยังบอกตอนนี้
โอ้ ไอ้เธอมองเห็นบ่
โอ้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 
แล้วคือถึกลากไปหน่อยเนาะ
เออมันคล้ายๆคล้ายๆคนดึงไปไปอะตอนนี้เขามา
ว้าตายตายตาย ขวัญเลยขวัญมาก็เลยมาโอ้ยขอให้เราปลอดภัยด้วยใจ
โอ้ย
ยานแทนเราเดียวเฮ้ยขอให้คนมา
โอ้ยเนาะเป็นยังไงตอนนั้นมาดีเนาะเอ้า
โอ้ เอาไอ้ป้อไปอีกแล้ว
บ่ โอ้
โอ้ยถ้าบอกเขาว่าไกลกองมันเปลี่ยนกันเลย โอ้ตาย
อัน โอ้ย
โอ้ตายตายวินบอวินบอวินบอตา
โอ้ย เอาหมดซะนี่บ่อ้าย
แม่นๆเบิดส่ำนี้ล่ะเอามา
โอ้
อ๋อ
ให้เบิ่งน่ะ